พามาส่อง skin ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยว่ามี skin ไหนบ้าง ในส่วนของ skin วีร่านะคะ skin นี้ทีแรกพี่ก็นึกว่าคิกซี่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะ skin นี้เป็นของวีร่าเด้อวีร่าแต่เขาบอกว่า skin นี้ไม่มีท่า warp อาจจะอยู่ใน limited ส้มหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งต้นฉบับนางก็จะเป็น skin นี้นะคะ ที่อยู่ใน เอช โอ เค เนาะก็จะเป็นวีร่าที่มีหางนะคะ ไม่ใช่มีปีก skin ถัดมานะคะ ก็จะเป็น skin ของน้องอาญานะคะ ซึ่ง skin นี้ไม่ได้ collab แต่อย่างใดคือตอนนี้ก็แบบหลอนแล้วว่าเอ้ย skin นี้มาจากอ่า เอช โอ เค หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ skin นี้ rov เป็นคนออกแบบเองนะคะ ก็จะเป็นน้องอาญาเขาบอกว่า skin นี้นะคะ ก็จะอยู่ในระดับของ limited ส้มนะคะ skin นี้มีเอฟเฟกต์เขาเดาๆนะแล้วก็ออกมาแล้วนะคะ
แล้ว
skin ของม้าที่ชนะในการประกวดของเอ่อไม่ใช่ skin ไทยสิเป็น rov Design Contest อะไรสักอย่างเนี่ย พี่ก็จำชื่อโครงการไม่ได้นี่เลยค่ะ เขาจะมาในตรีมครบรอบ เจ็ด ปี ซึ่งมันก็ครบรอบ เจ็ด ปีนะคะ หรือว่า จี เอ็ม จะแจกหรือเปล่า อันนี้หญิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ลองเดาๆกันมา ซึ่ง skin ที่ชนะการประกวดนะคะ ส่วนมากนะเขาจะนำไปดัดแปลงแล้วก็นำมาแจกแบบอย่างเช่น skin ไทยทุกคนจำได้แบบแบบพวกรอเรียวราหูอะไรประมาณนี้อ่ะซึ่ง skin นี้ก็ชนะการประกวดเช่นเดียวกันแหละก็ต้องมารอดูกันว่า จี เอ็ม อ่ะจะแจก skin นี้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันจ้า